นี่เป็นไงคุณอันนี้เป็นไงคะ
โอ้โฮ
เลิศไหม
คุณน่ะใส่อะไรก็สวยอยู่แล้ว
โอ๊ยตายแล้วเลิศ
ช ชมน้องนิดหนึ่ง
<laughs> นี่ก็เดี๋ยวขอคุณพี่คุณพี่พูดไปนะขอดูขอช้อปปิ้งก่อนได้ไหม
<chuckles> เออ อันซ้อมก่อนใช่ไหม
อ่า
ซ้อมก่อน เพราะว่างานจริง ๆ อะท่านผู้ชม
อืม
จะใหญ่ขนาดไหนเขาจัดที่ไบเทค ผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ยรู้จักงานนี้กันแหละ
ค่ะ
งานศักดิ์สิทธิ์คราฟต์นะฮะ เออ เขาจัดงานศักดิ์สิทธิ์คราฟต์พาวเวอร์ โอ้
ค่ะ
ชอบนะปีเนี้ย
คือที่ใหม่ชอบอย่างหนึ่งอ่ะคือของเหล่านี้มันเป็นเหมือนแบบของ
โอ้
handmade ด้วย
ถูก
แล้วก็เวลาที่เราแบบได้ไปช้อปปิ้งได้ไปเห็นของจริงอ่ะคุณผู้ชมขาแล้วจะบอกว่าของแต่ละอย่างอ่ะแต่ละชิ้นของในงานอ่ะเขามีเอกลักษณ์มากๆที่นำมาโชว์วันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะคือวันนี้เราจะมาอัปเดตกันก่อนที่งานเนี่ยจะจัดขึ้น
ใช่ๆ ใช่ เออ นะฮะ ในเดือนพฤษภาคม ต่อเนื่องมิถุนายนนะครับท่านผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะ
วันนี้พูดคุยกันนะครับ
อืม
กับคุณนฤดีผู้รัตนรักษ์ครับ รักษาการผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทย องค์การมหาชนหรือว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับ
สวัสดีค่ะอุ้ยด้านนี้เลยค่ะคุณฤดีเชิญค่ะ
สวัสดีครับ เชิญครับผอครับ นี่นะฮะ คือเราจะคุ้นกับชื่องาน Craft Bangkok
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ซึ่งก็จัด โอ้ ต่อเนื่องหลายปีแล้วนะฮะ สำหรับงาน Craft Bangkok
ประมาณปีนี้ปีที่ เจ็ด ค่ะ
โอ
อื้ ม
แต่ละปีเห็นบอกว่าคนไปกันเดินกันคึกคักเลย
ค่ะ ก็ ก็หลายหมื่นคนค่ะ
อืมค่ะ
หลายหมื่นคนนะฮะ
ค่ะ
ปีนี้เนี่ยจะจัด เอ่อ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม
อืม
ถึง สอง มิถุนายน ใช่ไหมฮะที่
ใช่ค่ะ
ศูนย์การประชุมไบเทคบางนา
ค่ะ
ใช่
คือแต่ละปีนี้ไฮไลท์จะเป็นยังไง เหมือนกันต่างกันยังไงบ้างฮะ
ก็แต่ละปีก็จะมีแนวแนวคิดนะคะถึงการจัดงานนะคะ แล้วก็แนวคิดในการคัดเลือกผลิตภัณฑ์นะคะ ก็หลายๆปีมานี้เราก็ให้ความสนใจเรื่องสิ่งแวดล้อม แล้วก็เรื่องของ Bio Circular Green นะคะ
อืม ครับ
ก็สินค้าโดยส่วนใหญ่ค่ะ ก็จะเป็นสินค้าที่มีกระบวนการผลิตที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็งานคราฟต์ส่วนใหญ่จะเป็นวัสดุท้องถิ่นนะคะ แล้วก็การใช้สีนะคะ การเขียนลายนะคะ หรือว่าการออกแบบก็จะคำนึงถึงวัสดุและกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรกับสุขภาพด้วยค่ะ
อืม นะฮะเอ่อ ปีนี้เนี่ยเห็นบอกว่าธีมคือศักดิ์สิทธิ์
อืม
Craft Power คือไปไปล้อเสียงกับคำว่า
ใช่ค่ะ
Soft Power ด้วยไหมฮะ
เออจริงๆศักดิ์สิทธิ์ Craft Power เนี่ยเป็นเป็นอีกโครงการหนึ่งนะคะที่เราเอ่อรวมเอากูรูนักคิดนะคะที่เราจะนำเอาวัสดุแล้วก็กระบวนการผลิตที่เป็น material ของไทยเนี่ยค่ะ
อืม
ก็ขึ้นมาเป็นสังเคราะห์ขึ้นมาเป็นเทรนด์เรื่องเกี่ยวกับคราฟต์นะคะก็แล้วเราก็จะนำเทรนด์ตรงนี้มาเผยแพร่ให้ผู้ประกอบการงานคราฟต์เนี่ยได้นำไปใช้นะคะในการออกแบบ
อ๋อ ค่ะ อะฮะแสดงแสดงว่าปีนี้ Trend ของเราเป็นแบบไหนคะที่กำลังแบบมาแรง
จริงๆ ตอนนี้กำลังอยู่ในเรื่องของการเก็บข้อมูลกันอยู่นะคะแต่
อืม
อืม
ว่าก็หลีกหนีไม่ได้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็
ค่ะ
เราก็จะหยิบยกเรื่องของเอ่อ heritage
ครับ
กลับเข้ามาอีกครั้งนะคะ เรื่องของเอ่ออัตลักษณ์ภูมิปัญญาไทยค่ะ
ค่ะทีนี้ขอพี่เป้คะขอขอดูเลยก่อนได้ไหมคุณพี่ก่อนที่จะคุยไปเยอะกว่านี้คุณน้องแบบสวยมากคุณฤดีค่ะ
อืม เออใช่ๆ อันนั้นคือผ้า
ของที่อยู่ตรงนี้นี่คือเป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอเริ่มแต่ฝั่งนี้ก่อนได้ไหมคะอันนี้คือคุณฤดี
ค่ะอันนี้ก็คือเป็นเป็นผ้ายกนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะของเอ่อการการสร้างลายที่ละเอียดนะคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะอันนี้ก็มูลค่าค่อนข้างสูงนะคะเป็นที่นิยมมากในตอนนี้แล้วก็กลุ่มนักสะสมผ้า
อืม <gasps>
อัน อันนี้
อา
ค่ะ
เป็นเป็นผ้าไหมเปล่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเป็นไหม
ผ้าไหม อ๋อ คือเขาบอกว่าผ้าไหมไทยอะราคาสูงนะ แต่สวย
อืม
เขาบอกว่าถ้าคุณแบบอยากจะแต่งชุดไทยสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะ
ค่ะ
คุณต้องลงทุนกับผ้า แล้วคุณก็ไปตัดเอาหาช่าง
ครับ
แล้วก็ซื้อผ้าดีๆ ในงานนี้ก็จะมีจำหน่ายด้วยใช่ไหมคะ?
มีเยอะมากค่ะ
อ
โอ้โ
ก็จริงๆ
ืม
ฮ
ผ้าเก็บเก็บได้เป็นร้อยปีนะคะ
เหรอคะ?
ก็ด้วยด้วยวัตถุดิบแล้วก็สีอ่อนๆพาสเทลแบบนี้จะเป็นสีธรรมชาติ
อา
แล้ว แล้วไม่ซีดไม่จางอะครับ
ช
ไม่ซีดค่ะ
โอ้แต่
ก็
แต่อย่าไปแบบโดนแดดอะไรเนาะ
อืม
ก็
วิธี
แต่
เราก็จะ
การเก็บ
มันก็ต้องมีวิธีซักนะ
ไม่ไม่ใช้เคมี
แล้ววิธีเก็บ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเวลาเราจะนั่งอะค่ะ
ค่ะ
คือไหมจะบอกนิดหนึ่งว่าเวลาแบบเนี่ยเขาทอมาพวกเป็นลายอย่างเงี้ย ถ้านั่งอะบางทีมันเกี่ยวง่ายนะ
อ๋อ
เครื่องประดับ อะไรอย่างเงี้ย อุ๊ย เราต้อง ฉันต้องเก็บมือก่อนเดี๋ยวเกี่ยวผ้าเขา
แต่คุณถ้าคุณหมายสังเกตก็จะจะค่อนข้างเอ่อเรียบนะคะแล้วก็ก็จะทอแน่นมาก
ค่ะ อืม อาใช่
ค่ะ
แต่ว่าเวลาจะใช้อะไรก็ระมัดระวังนิดหนึ่ง แต่ที่สำคัญคือพอใส่แล้วโดดเด่นเลยค่ะ สวยคุณผู้ชม ของจริงสวยมากนะคะถัดมาค่ะคุณนฤดีขา
ค่ะ
ด้านหน้าตรงนี้บ้าง
ค่ะอันนี้จะเป็น Eco Print ค่ะก็
ค่ะ
ก็จะเป็นที่นิยมเขาก็จะมีการสร้างลายจากเอาใบไม้
อืม
มา มาปั๊มแล้วก็เกิดเป็น
ค่ะ
ลายเลยนะคะอันนี้ก็
อ๋อที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่ก็จะเป็นลูกค้ากลุ่มญี่ปุ่นสแกนดิเนเวียนก็จะชอบ
อ๋อ
ค่ะ
เขามีตลาดเฉพาะกลุ่มด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม จริงค่ะ แล้วด้านนี้ล่ะค่ะ เป็นพวกกระเป๋างานสานบ้าง
อันนี้จะเป็นเชือกนะคะก็
ค่ะ
ในตรงนี้ที่เราหยิบมาก็จะเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับคอนเซปต์เรื่อง
อืม
อืม
รักโลกนะคะก็ก็จะเป็นปลอดสารพิษทั้งหมดแล้วก็เป็นวัสดุธรรมชาติทั้งหมดค่ะ
ค่ะทางฝั่งด้านนู้นบ้างของพี่เป้
อืม
ปลาวงปลาวาฬ
ครับ
อันนี้คือโคมไฟนะคุณผู้ชมขา
อา เชิญครับ เชิญครับ
ค่ะ อันนี้เป็นทองเหลืองนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเปเปอร์มาเช่
ค่ะ
อื
อืม
ค่ะขึ้นรูปแล้วก็ paint ค่ะ
ม
อ๋อ ค่ะ คืออยากรู้ทุกอย่างอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีแบบของ เอ่อ ผู้ที่ผลิตอย่างเงี้ย หรือว่าคนที่ทำขึ้นมาเป็นแบบบุคคลวัยรุ่นไหม หรือว่ายังไงอย่างเงี้ยคะ?
ในงาน Craft Bangkok เราก็จะเอ่อเป็นเวทีให้ผู้ประกอบการรุ่นใหม่นะคะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Modern Craft แต่ว่าเราก็มีเวทีที่เป็นงานของครูศิลป์ครูช่าง
ค่ะ
ด้วยนะคะก็จะเป็นเวทีสาธิตแล้วก็มีจำหน่ายงานของครูด้วยแล้วก็แต่ว่าณที่นี้ก็จะเป็นงานประเภทเราเรียกว่า Modern Craft ก็แล้วกันก็จะเป็นกลุ่มถ้าถ้าเป็นในวงการเขาก็จะเรียกว่าทายาทนะคะทายาทที่นำองค์ความรู้เชิงช่างนะคะแล้วก็งานหัตถกรรมท้องถิ่นเนี่ยมาต่อยอดนะคะเป็นงานดีไซน์ใหม่ๆค่ะ
อืม
อืมซึ่งโดยปกติแล้ว
อืม
อย่างผู้ประกอบการที่มาร่วมออกบูทด้วยเนี่ย แต่ละปีนี่มากันเยอะไหมครับ?
เอ่อราวๆมากกว่าสี่ร้อยร้านค้าค่ะ
โอ้โฮ แล้วมีการ เราต้องคัดเลือกก่อน
เรามีกระบวนการคัดเลือกค่ะ
ใช่ไหมครับ?
ค่ะ แล้วเกณฑ์ในการคัดเลือกส่วนใหญ่เนี่ยขึ้นอยู่กับอะไรคะคุณนฤดี
จริงๆก็จะเป็นเรื่องของคุณภาพนะคะแล้วก็ความต่อเนื่องก็ก็จะเราก็จะดูด้านรูปแบบด้วยรูป
อืม
ครับ
แบบก็จะต้องทันสมัยแล้วก็สามารถใช้ได้
อืม
จริงนะคะ แล้วก็อาจจะด้วยประสบการณ์นะคะที่ที่ที่ผลิตมาแล้วได้สักระยะหนึ่งค่ะ
อืม
ครับ จากข้อมูลที่คุณนฤดีทำงานกับผู้ประกอบการมาเนี่ย เอ่อ แน่นอนตรงนี้คือภูมิปัญญา และเป็นงาน handmade ซึ่งก็คงสืบทอดแบบรุ่นต่อรุ่น
ค่ะ
ปัจจุบันคนรุ่นใหม่เข้ามาเป็นผู้ผลิตตรงนี้เป็นผู้ประกอบการเยอะไหมครับ
ใช่ใช่ มากขึ้นค่ะมากขึ้น
อืม
อืม
มากค่ะ
ครับ
ก็จริงๆเป็นที่นิยมในกลุ่มคนรุ่นใหม่ก็หลายๆท่านที่เอ่ออยู่ในชุมชนนะคะลูกหลานที่ที่ออกไปทำงานก็จะกลับมาพัฒนา
อืม ครับ อ๋อ
อา
สินค้าในบ้านตัวเอง ซึ่งจริงๆอาจจะทำรายได้มากกว่า
เหมือนกับคนรุ่น
ด้วยนะคะ
อืม ๆ ๆ
ใหม่เขามีดีไซน์มีความทันสมัยมากกว่าใช่ไหมแล้วแล้วก็คือเขามีการปรับให้เข้ากับยุคสมัยนี้ที่นี่หมายอยากรู้ว่าส่วนใหญ่แล้วอะค่ะผู้ที่แบบว่าเป็นผู้บริโภคหรือผู้ที่มาแบบซื้อมาจับต้องเนี่ยคนไทยหรือว่าต่างชาติคะ
ใช่ค่ะใช่ เอ่อในงาน Craft Bangkok ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าประจำนะคะ ผู้รักงานคราฟต์แต่ว่าเราก็มีเวที Business Matching ที่เราเชิญเอ่อ buyers จากต่างประเทศเข้ามาดูสินค้านะคะ แล้วก็กลุ่มนักท่องเที่ยวก็มาค่ะจริงๆ
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นแฟนคลับงานคราฟต์ที่รอคอย
อืม อ๋อเออ ๆ ๆ
งานคราฟต์อยู่แล้วทุกปีค่ะ
ครับเพราะอะไรครับ
โอ้โฮ
ทำไมเขา เขาถึงแบบว่า เฮ้ย ถ้าจัดงาน Craft Bangkok ฉันต้องมาอุดหนุน ต้องมาเดิน
ค่ะ จริงๆ น่าจะเป็นงานเดียวในประเทศไทยที่รวมสินค้างานคราฟต์ทั่วประเทศ
อืม
อื้อฮือ
ค่ะ
อ๋อ
งั้นแสดงว่างานนี้ต้องยิ่งใหญ่แน่นอนคุณผู้ชมค่ะใครที่ตั้งตารอนะคะเดือน
พฤษภาคม
พฤษภาเนาะ
พฤษภาปลายเดือนนี้ค่ะ ปลายเดือน
ค่ะปลายเดือน
เออ ปลายเดือนปลายเดือน
พฤษภาค่ะ
พฤษภาต้องเตรียมตัวกันเลยนะคะทีนี้
พฤษภา
ค่ะ
อยากรู้ว่าเอ๊ะเราคาดหวังกับงานนี้แค่ไหนคุณนฤดีคะกับความยิ่งใหญ่ปีนี้แน่นอนว่าแต่ละปีที่จัดมาการเติบโตของเราเห็นอย่างชัดเจนมากทีนี้พอปีนี้อย่างเงี้ยค่ะพอเศรษฐกิจทุกอย่างแบบเริ่มลงตัวโควิดซาไปแล้วเราคาดหวังขนาดไหนคะ
เอ่อเรามีการทำข้อมูลนะคะว่าสินค้างานคราฟต์ในประเทศไทยเนี่ยมีรายได้อยู่ที่ประมาณ สามแสนสี่หมื่น ล้านบาท
อืม
นะคะประมาณนี้แต่ว่าที่เกิดขึ้นในงานก็ก็เราอยู่ที่ประมาณ
โอ้ ค่ะ
สองถึงสามร้อย ล้าน
อ
โอ
นะคะ
ืม
้ครับ
ที่ที่จะเกิดขึ้นในงาน
ครับ แล้วอย่างพอรัฐบาลส่งเสริม Soft Power เต็มตัว ซึ่งแน่นอนที่สุดงานคราฟต์ก็คือ
ค่ะ
Soft Power
ใช่ค่ะ
นะครับ ที่ ที่มีส่วนสำคัญด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะก็
เราทำงานได้ง่ายขึ้นไหม หรือว่าการที่จะผลักดัน อะไรอย่างเงี้ย ต่างชาติเขารู้จักมากขึ้นไหมครับ?
ทำงานได้ง่ายขึ้นไหมต้องเรียกว่าทำงานเข้มข้นขึ้นแต่ว่าเอ่อเอ่อรัฐบาลช่วยในการปลุกกระแสความนิยม
อื
อืม
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญก็จริงๆแล้วจะอยู่ได้นะคะงานคราฟต์จะอยู่ได้ก็ต้องมีคนซื้อ
ม ครับ อา ใช่
นะคะ
อืมค่ะแล้วค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยค่ะอย่างอย่างถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ชมอยู่แล้วสนใจอย่างเงี้ยเวลาที่เราจะไปเข้างานเนี้ยเรามีค่าใช้จ่ายไหมหรือว่า
ๆ
ฟรีค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไปนี่นะคะคุณผู้ชมขาแต่ว่าสิ่งที่สำคัญหมายว่าเราต้องเตรียมเงินไปช็อปด้วยนะเพราะของ
ค่ะ
<chuckles> เออ
แต่ละอย่างคือสวยมากส่วนตัวอะถ้าถามพี่เป้ในส่วนตัวตรงเนี้ยคุณชอบอะไร
ใช่
เออ
ดิฉันชอบปลาวาฬ
เออใช่เนี่ย
เพราะว่าเป็นเป็นเปเปอร์มาเช่ใช่ไหม
เนี่ยโคมไฟเนี่ยโคมไฟปลาวาฬ
ใช่
น้ำหนักเบาแล้วก็สวย
สวยมากเลย
ค่ะ
ด้วย
ใช่ Paper Mache นี่คืออะไร โทษที
กระดาษ
อ๋อเป็นกระดา
ที่มาแปะๆเป็นรู
กระดาษอัด
ษ
ปอะคุณแล้วขึ้นอะคุณดูดิเนี่ยดูดิสวยมาก
ค่ะเป็นเศษกระดาษ
สวยสวย
เศษกระดาษเพนท์ค่ะ
โอ้ ดูไม่ออกเลย นึกว่าเป็นแบบว่าพวกเซรามิกอะไรเงี้ย
ค่ะ
ไม่ค่ะ น้ำหนักเบาด้วยนะสุดท้ายแล้วคุณนฤดีค่ะฝากเชิญชวนไปงานนี้หน่อยค่ะ
เออใช่ใช่
ก็สถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยค่ะ ก็เป็นผู้สนับสนุนผู้ประกอบการงานคราฟต์นะคะ ยาวนานต่อเนื่องเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ เรามีการจัดกิจกรรมขายสินค้านะคะ อยู่อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีนะคะ งาน Crafts Bangkok ก็เป็นงานที่รวมเอาผู้ประกอบการงานคราฟต์ทั่วประเทศไทยนะคะ ทุกภูมิภาคนะคะ มาร่วมจำหน่ายสินค้างานคราฟต์ก็อยากจะเชิญชวนคนไทยนะคะ มาร่วมอุดหนุนใช้สอยสินค้างานคราฟต์นะคะ ก็เป็นสินค้าที่ทำด้วยใจนะคะ เราก็อยากให้สนับสนุนสินค้าจากภูมิปัญญาคนไทยค่ะ
ครับนี่เดี๋ยวใกล้ๆวันจัดงานเดี๋ยวเรามาประชาสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะมา
อืม ค่ะ
ค่ะ
ย้ำเตือนวันเวลากันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเผื่อลืมกัน
ใช
นะฮะยี่สิบเก้า
่
พฤษภาคมถึง สอง มิถุนายน
ค่ะ
ขอ
สิบโมงถึงสองทุ่ม
ค่ะ ขอฝากไว้งานหนึ่งได้ไหมคะ ตอนนี้เรามีกิจกรรมชื่อว่า
ครับ
Craft Power นะคะ
ค่ะ
ก็ ก็จะระดมสมองแล้วก็ขุดค้นภูมิปัญญาไทยออกมาเผยแพร่นะคะ ให้เป็นที่รู้จักทั้งในประเทศและต่างประเทศ ก็กิจกรรมนี้ก็จะเผยแพร่เร็วๆนี้
อื
ค่ะ
อ๋อรอติดตาม
มค่ะ
Craft Power
ในเพจ Facebook ใช่ไหมฮะในเว็บไซต์ของศักดิ์สิทธิ์นะครับก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับวันนี้ขอบคุณนะครับคุณนฤดีผู้รัตนรักษ์ครับรักษาการผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทยองค์การมหาชนศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ค่ะ ค่ะก็จะใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
อาคุณ